ก่อนนะคะ วันนี้เมื่อเช้าเด็กๆ เมื่อเช้าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ไข่
เกี่ยวกับไข่แล้วก็ตัวอักษรภาษาไทยพยัญชนะภาษาไทยตัวอะไรคะ
ไข่
ขอไข่แล้วเราเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยเราก็เรียนเกี่ยวกับ
ไข่
เกี่ยวกับไข่เราทดลองเกี่ยวกับไข่ทีนี้เซนเซจะให้เด็กๆทุกคนเป็นเชฟอยากเป็นเชฟไหมคะ อยากเป็นเชฟเราจะมาทำอาหารกันทีนี้ก่อนจะไปทำอาหารเราต้องมารู้ก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะพี่คะสืบทำอะไรนะ
ไม่รู้ที่อร่อยที่สุด
ทาโกยากิเด็กๆพูดพร้อมกันค่ะทาโกยากิเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันก่อนว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างในการทำทาโกยากิอ่ะส่วนผสมหลักของเราเลยที่เราเรียนในวันนี้
ไข่โย ยากิ ไข่
ไข่ภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
เอ
Eggs.
เอ
Eggs. Because it's many, it's called eggs.
อ่ามันมีเยอะ
卵。
ทาโร่
はい。卵。
ข้าวโพดเก่งมากค่ะทีนี้ภาษาอังกฤษใครรู้บ้างนะ
Corn. Corn. What's this?
งอ
Corn. Corn.
อ่า
Color? Color what?
อ่า
Yellow.
เก่งมาก
Very good.
ต่อไป
Yellow like that.
ภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงนะข้าวโพด
はい。トウモロコシ。
トウモロコシ。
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 はい。これ何色？
黄色。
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 ฮีโร่
黄色。
อันนี้คืออะไรคะพี่มัตสึอ่ะอันนี้อันนี้ดีกว่า
แครอท
แครอทภาษาไทยเรียกว่าแครอทและภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
Carrot. Again, girls, carrot. Color?
Orange. Orange.
Orange. Again, orange.
Orange.
ตั้งใจฟังนะคะ
人参。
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 はい。これ何色？
Orange. Orange.
オレンジ。
Orange.
オレンジ。
Orange.
อ่าอันนี้ใช่ไหมคะทีนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Broccoli. Again, broccoli.
Broccoli.
Okay, what color is broccoli? What color?
Green.
Green. Green broccoli.
Green and white.
Okay.
ブロッコリー。
Broccoli.
ブロッコリー。
Broccoli.
はい。これ何色？
สีอะไร
み、
緑。
緑。そうですね。はい。これ緑。
ป๊าป๊า
緑。
緑。
はい。
นี้เด็กๆว่าคืออะไรคะ
ซีอิ๊วแม็กกี้
ซีอิ๊วหรือว่าซอสใช่ไหมคะใช่ไหม
แม็กกี้
อ่ามันมีรสชาติยังไงคะมีรสชาติยังไง
เผ็ดเผ็ดเค็ม
เค็มเค็มอ่า
กินอร่อย
ทีนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าซอสภาษาอังกฤษว่ายังไงแล้วก็รสชาติเค็มภาษาอังกฤษว่ายังไง
แค่กินก็อยากกินแล้ว
Sauce.
ซอส
Again, sauce.
ซอ ส
What is the color of the sauce?
บราวบราว
Brown. Yes, good job. What is the taste of sauce? It's what?
รสชาติเป็นยังไงคะ
Salty or bitter?
โลกมี
Salty. Yes, it's salty. So it's very salty. You don't need to drink it, but taste it only. Okay? Smell is?
กลิ่นเป็นยังไงคะ
Smell?
หอม
Oh, yeah.
หอมน่ากินเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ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 
Yes, smell? Okay.
รสชาติญี่ปุ่น
อ่ะฟังก่อนค่ะฟังภาษาญี่ปุ่นก่อน
はい、これね、これは醤油。
โชยุ
醤油。
โชยุ
うん。ああ、いい匂い。いい匂い。いい匂い。うん。うん、いい匂い。
อ่ารสชาตินะรสชาติ
しょっぱい。しょっぱい。
ชอบ
อะไรแบบ
KITAMURA มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไป ดาวนั้น ของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเองดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ลองมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้านKITAMURA ที่บ้านKITAMURA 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 ดาวนั้นอยู่ไหน ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่ง อะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้น ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA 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 มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้น ของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเองดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA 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 ดาวนั้นอยู่ไหน ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้น ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA ที่บ้าน KITAMURA.
KITAMURA HOUSE ที่บ้าน KITAMURA KITAMURA HOUSE ที่บ้าน KITAMURA KITAMURA HOUSE มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง ดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเองร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA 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 ดาวนั้นอยู่ไหน
ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง
ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเองร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้น ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจับมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA KITAMURA HOUSE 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 มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลงบรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง ดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA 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 ดาวนั้นอยู่ไหน ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้น ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นที่บ้าน KITAMURA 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 มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้น ของตัวเอง มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง ดาวนั้นอยู่ไหน อยู่ที่บ้านของคนเก่ง เก่งอะไรและตัวเอง ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม